20,000ต้นๆ ก็ซื้อมือถือ S Series ได้จริงเหรอ
ได้ดิ นี่ไง Galaxy S25 FE ถ้าเราอยากถ่ายภาพแบบ Gen Z หัวโตแบบเนี้ย ถ่ายไกลแค่ไหน ซูมเอาแค่หัวก็ยังชัดเลย ถ่ายด้วยระยะเลนส์ 1x เนี่ย ความละเอียดคือ 50 ล้านพิกเซลเลยนะ จะซูมหรือว่าจะ crop เนี่ย ก็ทำได้สบายเลยครับ ถ้าจะละเอียดขนาดนี้นะ อ่ะ ซูมให้เห็นรูขุมขนกันไปเลย เห็นสิวทุกเม็ดถ่ายเสร็จเนี่ย ก็เลือกเฉพาะส่วนที่ต้องการได้เลย แล้วก็เลือกเก็บเป็นสติกเกอร์ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเลย แค่แอปในแกลเลอรี่ที่มีให้ในเครื่องเนี่ยก็ทำได้แบบนี้เลยครับ มาดูเรื่อง skin tone กันบ้าง สาวๆหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องติดเหลืองติดแดงไปใช่ไหม อันเนี้ยใช้โหมดกล้องถ่ายรูปปกติในการถ่ายเลยนะครับ อ่ะ นี่มาดูภาพสดหลังกล้องกันเลยนะ แล้วเนี่ยก็ผิวในสภาพแสงจริงนะครับ skin tone ถือว่าดีมากๆ สีธรรมชาติเหมือนเรือธงรุ่นพี่ของเราอย่าง S25 Ultra เลย Generative Edit เนี่ยนอกจากจะลบคนแล้วนะ ก็ยังสามารถแต่งเพิ่มได้เลยอันเนี้ยแอปติดเครื่องมา แล้วมาดูความฉลาดของรุ่นนี้กัน เวลาลบเนี่ยกดเลือกพร้อมกันเยอะๆ แล้วก็กดลบทีเดียวเลย AI ในรุ่นนี้ก็จะจัดการให้แบบเนียนๆเลยครับ ไม่ลดความละเอียดภาพด้วยนะ ถ้าอยากจะเติมวัตถุในภาพเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนก็แค่วาดสิ่งที่ต้องการลงไป แล้วก็ให้ AI ทำการเติมภาพให้เราแบบไม่ต้องตัดต่อ แค่เติมแค่นั้นใส่ไอเดียได้เต็มที่เลยครับ แถมยังไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มก็ทำได้นะ มือถือราคา 20,000 ต้นๆ แบบนี้ได้แบบจัดเต็มขนาดนี้สายถ่ายรูปถ่าย vlog ทำคอนเทนต์เชื่อเถอะคุ้มมากอัปเดต OS กันยาวๆได้ถึง 7 ปีเลยนะครับ ไม่มีตกรุ่นแน่นอน